โอเคครับดูวันนี้ผมก็จะมาเหมาทุกอย่างในเกม Free Fire ทุกร้านค้าในเกม Free Fire นะครับมาดูกันว่าจะใช้เพชรเท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เพชรลุยกันเลยไม่รีรอครับครั้งแรกตัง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 ขอแบบปืนสักกระบอกอะไรเงี้ยคือผมว่าจะเหมาแบบปืนไอ้นี่ด้วยนะปืนแบบ skin snipe เก่าด้วยอะไรเงี้ยปึ๊บโอ้โห โอ้โห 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 เกลือจังอ่ะเดี๋ยวเราลองลองหมุนหมุนไอ้นี่ดูดิแล้วก็แบบมันจะคุ้มกว่ากันหรือเปล่าวะ เผื่อมันแบบออกหนึ่งร้อยอันอะไรเงี้ย เฮ้ยอ่ะไอ้นี่สักปึ๊บ เฮ้ยนี่ไงร้อยอันออกจริงด้วยเฮ้ยเห็นปะมาดูมันออกจริง ปึ๊บเดี๋ยวอีกสักสองรอบ ปึ๊บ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 เฮ้ยร้อยอันออกอีกแล้ว เนี่ย <laughs> เฮ้ยบอกแล้วเป็นสูตรเป็นสูตรเว้ยเกลือเกินอันอันเมื่อกี้ยังออกเลยนะโอ้โหเกลือจัดอ่ะ เฮ้ยเกินไป เกินไปว่า ปั๊บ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 อุ้ยออกกล่องศพว่ะ โอ้โหอุ้ยอ๋อตกใจหมดได้กล่องศพได้กล่องศพปั๊บ ปั๊บ โอ้โห ปั๊บเฮ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้โหแม่งสามเมีย ใช่เหรอวะพอยังวะคนดูมันพอยังวะเดี๋ยวแรกก่อนปั๊บโอ้โหแจ่มแมว อันนี้อีก นี่เลยโอ้โหแจ่มแจ่ม ยังไม่พอ ไม่พอเว้ย เรียบร้อยนี่ skin แพนด้ามาแล้ว นี่ครับลุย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 โอ้โหอะไรอะนักสะสมเบอร์เลย อุ้ย ทีเดียว เฮ้ย Diamond Royale โคตรสุด แล้วเราก็จะมาจัดทรงผมกันต่อนะครับไปครับลุยเลยครั้งแรกโอ้โหเอ้าได้เลยอ๋อไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปครับผม ลุยครับลุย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 ขออนุญาตรัวนะครับ เราต้องใช้กี่โทเค็นเนี่ย ไม่รู้ว่ะ เราสุ่มไปก่อนแล้วกัน สุ่มไปเลยรัวอย่างเดียวรัวจนกว่าจะได้ รัวไปอีกได้ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ก็ไป ไปสิ เฮ้ยออกยากเหมือนกันนะเนี่ยคนดู โอ้โห ออกยากจัดนี่ไงสมมติที่เราอยากได้ได้ละโอเคเรียบร้อยนี่ สวยมากแล้วก็นี่ก็ใส่ได้เหมือนกันผู้หญิงกับผู้ชายใส่ได้ทั้งสองคนเลยนะสองเพศเลย นี่แล้วก็มีร้านค้าลดราคาด้วยด้วยชุดนี้เรายังไม่มีนะคนดูร้านค้าลดราคาครับจัดเลย นี่จัดครับนี่ชุดผู้ชายจัดเลย เอาอันนี้ก็ยังไม่มีไม่มีก็จัดสิครับอันนี้มียังมันไม่ครบเซตอ่ะ นี่ยี่สิบเพชรยี่สิบโทเค็นคุ้มอยู่มั้งคุ้มแหละ นี่ก็อย่างละสิบซื้อครับซื้อครับซื้อยับครับ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่เอานะโอเคอันนี้แหละเปิดเลยปั๊บอุ้ยสองร้อยหกสิบอุ้ยเทียบเราซื้อเลยนี่ชุดผู้หญิงนะครับชุดสองดีป้าอันเนี้ยสวยอยู่นะคนดูเอ้ย สลับเป็นผู้ชายละผู้ชายก็ซื้อได้แล้วนี่ซื้อเลยเรียบร้อย นี่สวยๆแล้วตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ ซื้ออีกครับตัวนี้ก็ยังไม่มีก็ซื้ออีกเลยผู้หญิงแล้วก็ยังไม่มีก็ซื้อไปอีกเลย หัวนี้ยังไม่มีก็ซื้อไปอีกครับ ไอบอลนี้ยังไม่มีก็ซื้ออีกสิครับรถไม่เอานะรถไม่เอานะบัตรดำนะครับซื้อเลย บัตรนี้ก็ซื้อเลย บัตรเปลี่ยนชื่อซื้อทิ้งไว้แล้วกันเสียนซื้อเลยอาจจะได้ใช้นะซื้อเอาไว้แลกอะไรเงี้ยปึ๊บ อุ้ยร้อยวันก็ได้อยู่หรอวะเราก็เหลือเพชรอยู่ประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยกว่าเพชรนะคนดูโอ้โหก็คือแบบหมดเยอะมากแต่ก็คุ้มมากๆเลยเราได้มาตั้งเยอะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมมารับบัตรแรงไม่ลดแล้วก็บัตรแรงคูณสองนะครับคุณดูอย่าลืมมาดันแรงก่อนรีซีซั่นกันรัวๆนะครับรับได้ที่ตรงนี้เลยเราไปรับชมคลิปกันครับฝากกดไลค์ด้วย มีกระบอกหนึ่งบอกว่าอุ้ย
skill cooldown อยู่
เฮ้ยเราโดนยิงวะ อ้าวเรียบร้อยดาว ก็มาสิ
ตรงนี้
ดาวหนึ่ง
Triple kill.
ขอบคุณนะ
ดาวเพื่อนดาว
Quadra kill.
ดาวอีก
มีอีกมีอีกมีอีกยังไม่หมด
Dominating.
มันลงใหม่อ่ะ มันลงใหม่
ไม่รู้ ไม่เห็นตัวเก็บเสียงอะ
ดาว มาดิครับ
Unstoppable.
ก็มาสิน่าจะมีตัวอยู่ในเมืองครับเพื่อนอยู่อยู่ข้างในไอ้เมืองพีกอะ
วิ่งแนวต้นไม้ไปดิ ต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นหนึ่ง
ดาวเพื่อนดาว
ต้นหนึ่ง จะเห็นดันไหม ซื้อไหม อันนี้
โอ้โห เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> มันยิงแบบมัน มันวิ่งไปเพื่อนยิงสองรอบละเฮ้ย <laughs> แปลกๆอุ้ยเต็มเลยข้างล่างดาวหนึ่ง ดาวสอง ดาวสามหมดอุ้ยหัวแตก แล้วก็หลังไอ้ดับตัวนึง
อุ้ย
อุ้ยดาวหมดเลยอ่ะเพื่อนซ้ำหน่อยได้ปะ อุ้ยดาวสองเลย ดาวสามไปแล้วอ่ะ
Killing spree.
เพื่อน ข้างหลังเราจะมาเนี่ยโอ้ มันยิงตาแล้วมันชุบกันเฉยเลย ยิงดาวไปสองตัวละ โอ้ยไปล็อกตัวหลัง
คิวคูลดาวน์อยู่
เอ้าเพื่อนยิงมาหน่อยสวยๆดึงได้ดึงได้มีปืนยิงยาป่ะ ปิดวอลด้วยนะ มีตัวมามีตัวมามีตัวมา เพื่อนมาหน่อยเพื่อนยังทำอะไรอยู่อ่ะ ได้ได้ ก็จะแตก ก็จะแตกก็จะแตกไอ้วอลก็จะหมดละโอ้ยเหลือน้อยจังวะ ขนาดยิงไปตั้งหลายตัว ไอ้วอลไม่ติดตัวกูเลยเว้ย ไปหาเพี้ยนหมดเลย เฮ้ยน่าจะแชมป์มะเนี่ยเพื่อนไม่ต้องรีบนะค่อยๆ ไป แชมป์อยู่ไม่ไกลเว้ย <laughs> มันกดหน้างงใส่เราเฉยใครกดวะเพื่อนเหรอวะ มันยิงกันเพื่อนมันยิงกันเว้ยมันยิงกันเว้ยมาเพื่อนเว้ยมาเว้ยเพื่อนมาเว้ยมันยิงกันเว้ย เฮ้ยยิงมาเลยยิงมาเลย ไป ลัดคิวก่อน แล้วหนึ่ง หมดมาดิ วู้ฮู้แชมป์มาดิวะ หา เอ ดับเบิลยู ทั้งเกมไม่เจอ แต่ได้แชมป์เว้ยโอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับเราก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย